ตอนแต่ตองคือปากบง ปากเบงก็อย่า ไปไหมน้องปากเบง
หาดปากเมงที่เที่ยวใช่ไหมคะ
ครับ พี่ป้าน้องไปเตียวเลยกินน้อยตอกแกง จากตีนนี่ ตอกแกงหน่อย พี่จู้กูบอกเอาไว้โตมาโทษกูแล้ว มึงทำไรไม่จัดเจนปีดินบุญเอง บาด
ไปเที่ยวกันที่ไหนนะคะ
ไปปากเบงครับ ไอ้ตองแรงพิษอายุเลยเขา ตั้งแต่ปอมมัน พอไอ้ตองขึ้นรถช่องแถวไปเยี่ยมลูกในค่ายปนไปในโจ้ ก็ตามมาลุงหน่อยพอลุงไปเยี่ยมลูกที่ค่ายเขากูลำว่ะ ร้อยลำกูลา จำนักหน้าเรื่องเพชรนั้นว่า นะน้องนะ
ค่ะ
แก ไอ้โต้นจัดเจนกูรู้เป็นประวัติเรื่องนี้กู เที่ยวมามากแล้ว นี่ อยู่นี่รู้เป็น ที่เขานี่กวนคุณนี่ จริง
พี่ทองมาจากไหนเมื่อวานน่ะ
แต่ว่ามาถึงไว้ตอกับ
บ้านไหนนะคะ
ไว้ตอกับใครก็อยากบานไว้ตอตัวที่เขาคนที่สามนี่ได้พัว ตึงเอาคนอยู่พอเอาตึงตัวระซับก้าวเลยตึงเมียรำคาญ รับตัวซับฮัลโหล ท่อมาเฮ็ดหยัง บ่เบิงเวลาสิท่อนั่นเบิงเวลาสิบังแค่นี้แหละโอเค ตึงก็คิดพัวเลยห่วยต่อ ซอยเอาลาวเลย วางใจแล้ว รู้เปรตอะไร เอาไม้ประวัติกูดู คิดในพวกเอาเลยห่วยต่อ อันนี้ตั้มทีนี้พ่วมกันกันที่น้อยสั้นลังพวกหยุดเลยเมียว่าห่วยสิหยุดเฮ็ดหยังทำต่อไปโลด หยุดเฮ็ดหยังพวกว่าคอยสิเกา ใช่แกกัน โหลเปรตอะไร
ที่เป็นบ้าหรือเปล่าอ่ะ
อย่าไปแลกของคนการุณ จำไกลไป
พรุ่งนี้เราไปเที่ยวสองคนนะคะ
ครับไปรอกันปีนังนะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับน้อง
ค่ะ
กับผมเดี๋ยวแน่นอนเลยเกี่ยวเอ้ยกว่าป้าดิ คนนี้เลยจัดเจนปีเด่นบุญเลย รอยได้กูนี่เจ้านี่ได้กูนี่ ได้มึงได้กูดิจำเลยนะ
พี่ทองพูดอะไรอ่ะให้เกียรติผู้หญิงมั่งดิคะ
พี่ไม่ว่าเลยที่กับ
น้องได้ยินนะเมื่อกี้อะไรได้กู้ได้กู้อะไรอ่ะ
ไอ้อนุแรกดังเบียร์ตกจ้อนู้นถือว่าทำเรื่องอะไรปีแล้วอนุมัติแล้วปีนี้ได้กูที่ขอให้ตะกร้องแสนไว้เลี้ยงวัวนะก็จังรวยไร เปื่อนมันมากควันแล้ว ทำเริ่มไม่ชัดเจนที่เด่นบุญ ไอ้โต้กำบาเลยกูเลย
ไปเที่ยวสองคนนะ
ครับ
พาพี่แก้วด้วยไหมคะ
อย่าว่าคิดหรอกแก้วคิดหรอก
ไปสองคนนะ
ครับผม นะนาง
ค่ะ
ครับ
พ่อไม่อยู่พี่ทองดูแลน้องได้
ครับผมนี่ปรีนี่ไม่เหลือเบาก็แรงนะน้อง
ค่ะ
ครับผม กันใช่
ค่ะ
ครับยิ้มตีที่น้อง
ยิ้มแล้ว
ครับผม น้องนะ
ค่ะ
ครับ
พี่ทองก็น่ารัก
ครับผมอุ้ย แม่มเคยควันว่ากูเดียว เคยควันว่ากูเดียว มึงอย่ามาโต้แต่แจ้งว่ากูครับผม คือมังต้องควันกูจัดเจนพิดินบุญมา เนี่ยหูบัด แม่มว่ากูมันจะเตะทับเล่น ว่ากูมันจะว่าโตนะ แม่เจ็บทีนี้กูว่าเลือด เพื่อพิดินบุญ จัดเจนขึ้นแล้ว เนี่ยล็อกกันนักแรงแกกันดูไอ้มั้งนะอีตายแล้วแกก็ดิ ตำต้มเปียเมียใจก็ดีตายแล้วอย่าไปว่ากัน เจ็บก็เหลือกว่าว่าได้อย่าเล่นแล้วก็กูเจ็บหัวดิ
พี่ทอง
กุบ
พี่ทองค่ะ
กุบ
เจ็บเลยคะ
กุบ ใช่ไหมกลับเพิ่มแล้วไปเดินบุญ เป็นกุบแล้ว
เจ็บมากเลยคะ
กุบเจ็บกับเลือดออกแหวกเลยกับ
โถโถโถ
หมาจะ ช่วยไอ้ทองแม่มกูตกวันหัวย่อยโต ก็เอาใจมึงเอาใจกุมทองทองทองเลยโตโตโตได้ ไม่จับ ดังขึ้นแล้วเห็นแม่มเปร่แดกขึ้นเลยหรอ แม่มเจ็บจริงหรอวะ โอ้ย โอ้ย
พี่ทอง
กุบไอ
เจ็บมากเลยเลยคะ
กับระบมดังว่าเลยกับ มันแอกกันน้องตาเย็บไม่ทำใน20 เข็ม
เดี๋ยวน้องเป่าให้นะคะ
ไอ้โตเจียงที่กันที่โตว้า พอได้กี่เป่าเจียงตีคนนะโอ้ไม่กูจะเจนคนเรากับป้าดิ
พี่ทองจะแต่งงานเหรอคะ
ครับ
น้องดีใจด้วยนะพี่ทอง พี่ทองจะแต่งกับใครอะคะ
อ๋อ ที่ยกเรื่นแล้วเจ้าก้องดินไม่รู้ที่ จ้อง แม่มึงตกเบอร์ไอ้แก้ว
พี่ทองจะแต่งงานกับใครอะ
แต่งกับคนแก่ๆกับ
คนใกล้ๆแต่งกับพี่แก้วเหรอคะ
ครับ เออไม่เอา วานผมยังบ่อยชุด ไม่เคยมีอะไรข้าวนอกจากประหยัดชันโทษ กูไม่ใช่กระเทยเว้ยเชิญร่วมทอดกระเทยประจำปี เชิญร่วมทอดกระเทยประจำปีวัดหัวคุ้ง เวลา 11 นาฬิกาพระฉันภัตตาหารเพลหลังจากนั้น 13 นาฬิกาเรามีการถวายพุ่มกระเทยหารายได้ซื้อวัสลีนเพื่อทาบงพ่อแล้วนะ เราเปรตอะไร มันดุงดุงดุงกันแรงเปรตเดี๋ยวขึ้นว่า พี่ก็ ไม่ชอบเลยกูเลยไปเลย
พี่ทองแต่งงานกับใครอ่ะ
แต่กับคนแก่ๆครับ